เทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่ 4 Kaen Film Festival จัดขึ้นอลังการยิ่งใหญ่ ฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงคำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และดรกิติสันศรีรักษา ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ พร้อมด้วยศูนย์วัฒนธรรม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เขมเคนโคก ผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรม ร่วมกับสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนในจังหวัด Khon Kaen จัดโครงการเทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่ 4 ขึ้น ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2563 พิธีเปิดเทศกาลหนังเมืองแคนจัดขึ้นในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2563 โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชันชัยพันทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen กล่าวรายงานต่อนายประสบเรียงเงิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมมีอธิบดีกรมร่มเงา กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย Khon Kaen นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนร่วมงานอย่างคับคั่ง ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า Khon Kaen ในพิธีเปิดเทศกาลหนังเมืองแคนในครั้งนี้ ได้จัดฉายหนังสั้น 20 เรื่องของ 20 ทีมที่ส่งเข้าประกวด โดยมีคณะกรรมการตัดสินการประกวดจากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย นำโดยธนิตจิตนุกูล นายกสมาคม พร้อมด้วยผู้กำกับหนังชื่อดัง ปรัชญาปิ่นแก้ว บัณฑิตทองดี ราเชนลิ้มตระกูล ชยนพบุญประกอบ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรีชาสาคร ส่วนผู้กำกับหนังของสปป.ลาวประกอบด้วย ภูชนะสิริวงศา อานิสัยแก้วลา และสุริยาภูมิวงศ์ และมีการประกาศผลรางวัลของผู้เข้าประกวดหนังสั้น การเดินพรมแดงของเหล่าดารานักแสดงทั้งของประเทศไทยและสปป.ลาว การเดินแบบแฟชั่นโชว์วัฒนธรรมร่วมสมัยอีสานลาว สะท้อนเรื่องราวผ้าฝ้ายผ้าไหม ในฐานะจังหวัด Khon Kaen เป็นเมืองแห่งผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ รองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงคำกล่าวว่า เทศกาลหนังเมืองแคนจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 โดยมหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้ประสานความร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม และเครือข่าย อาทิสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า Khon Kaen ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ Khon Kaen หรือ TCDC Khon Kaen ภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนในจังหวัด Khon Kaen ร่วมมือกันจัดงานเทศกาลหนังเมืองแคนขึ้น เพื่อเป็นการต่อยอดและเปิดพื้นที่ให้แก่ผู้ที่สนใจด้านภาพยนตร์ ได้เผยแพร่งานด้านศิลปวัฒนธรรม ผ่านกระบวนการเรียนรู้อย่างบูรณาการในอีกมิติหนึ่งให้แพร่หลาย และเป็นโอกาสในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของคนอีสานและลาว ให้มีพื้นที่ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนมุมมอง ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเยาวชนในท้องถิ่น โดยเฉพาะคนอีสาน และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัด Khon Kaen สู่การเป็นสมาร์ทซิตี้ ผลการประกวดหนังสั้นในครั้งนี้ ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมปลาแดกบอง จากสปป.ลาว ได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีม6สีเอียว ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ ทีมกอด Khon Kaen ได้รับเงินรางวัล 30,000 บาท รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ หมิงสุริวงศ์ชัยวงศ์ จากสปป.ลาว จากเรื่อง The Casting รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ นกเอี้ยงดวงมาลาขันธวงศ์ จากสปป.ลาว จากเรื่องเอื้อย My Sis เทศกาลหนังเมืองแคนจึงเป็นการเปิดพื้นที่ในการสนับสนุนส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของคนอีสานและสปป.ลาว เป็นเวทีของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แลกเปลี่ยนมุมมอง พร้อมกับถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมผ่านกระบวนการเรียนรู้อย่างบูรณาการในอีกมิติหนึ่งของโลกภาพยนตร์อีกด้วย